อ้าวคำถามที่สองนะครับคุณหมออันนี้เอ่ออันนี้น่าสนใจนี่เข้า
ค่ะ
ค่ะ
เข้าชีวิตของผมเลย
อืมยังไงคะ
อ่ะช่วยพี่ภูมิอ่ะโอเคว่ามาค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวขอช่วยให้คำปรึกษานะครับ คุณหมอครับผมเครียดมากครับ ผมอายุสี่สิบปีครับ
อัน
ค่ะ
ผมโสดอยู่
นี้ยังอยากยี่สิบ
<laughs> แต่ตอนนี้ผมคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบปีเรียนมหาวิทยาลัยอยู่
โอ้โห
อืม
เธอมีลูกติดแล้วหนึ่งคนอายุสองขวบ
อืม
ผมชอบเธอมากครับ รับได้ทุกอย่างพร้อมจะเป็นพ่อของเด็ก พ่อแม่ของผมก็ไม่ว่าอะไรครับแค่บอกว่าให้ดูดีๆอย่ารีบร้อนแต่ผมอายุสี่สิบปีแล้วครับก็อยากมีครอบครัวแล้วผมอยากรู้ว่าทำยังไงครับให้ความห่างไม่เป็นอุปสรรคในอนาคต เด็กจะเชื่อหรือรักผมในฐานะพ่อได้ไหม และเซ็กจากสองวัยแบบนี้ ในอนาคตจะมีปัญหาไหมครับ
อย่างแรกความสัมพันธ์ที่มันต่างวัยกันมากๆ อย่างอันนี้คือ สี่สิบ กับ ยี่สิบ
ครับ
ในบางกรณีจริงๆเคยมีตัวอย่างมาแล้ว อย่างประธานาธิบดีฝรั่งเศสมาครองเนี่ยภรรยาก็อายุมากกว่ายี่สิบสี่
อืม ครับ
ปีเป็นฝ่ายหญิงอายุ
อืม
อืม
มากกว่า ก็มี เพราะจริงๆเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างวัยสามารถจะประสบความสำเร็จได้ไหม ประสบความสำเร็จได้แน่นอน แต่ปัจจัยที่เราอาจจะต้องนึกถึงหน่อยก็คือ หนึ่ง ความผิดพลาดที่มันจะเกิดขึ้นเวลาที่มีคู่รักต่างวัยมากๆเราพบว่าฝั่งที่อายุมากกว่าเนี่ยบางครั้งมักจะทำตัวเป็นเหมือนผู้มีอำนาจเหนือกว่าหรือว่ารู้ดีกว่า
ครับ อืม
อืม
คือบางทีอย่างในกรณีนี้มันจะไม่
บริการ
work ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชายทำตัวเหมือนเป็นพ่อของผู้หญิงอีกทีนึงอ่ะอันนี้ก็จะเป็นที่มาของความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ประสบความสำเร็จละ
ครับอืม อืม
ค่ะ
หรือในกรณีที่เด็กเนี่ยเขามีไลฟ์สไตล์หรือรูปแบบการใช้ชีวิตแบบนึง แล้วเกิดคนที่อายุฝั่งที่อายุมากกว่ามีไลฟ์สไตล์อีกแบบนึง
อืม
เช่นสมมติถ้าเป็นภาพสมัยก่อนเลยบอกว่าอายุเยอะแล้วอาจจะชอบสวดมนต์เข้าวัด อันนี้อาจจะชอบไปปาร์ตี้กับเพื่อน
อืม อีเดียมอันนี้อีเดียม
คือคนละไลฟ์สไตล์มันก็
อ่ะคนละไลฟ์สไตล์ อันนี้ก็จะทำให้มีปัญหาได้หรือว่ามีการปรับเข้ากันยากหน่อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอายุไม่ใช่อุปสรรค หลักการสำคัญจริงๆก็คือเวลามีความสัมพันธ์แล้วไม่ว่าจะอายุห่างกันแค่ไหนยังให้เกียรติซึ่งกันและกันหรือเปล่านะคะเขาพบว่าวัยเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาอะไรเลย
ครับ อืม
ถ้าเกิดทั้งสองคนมีความเข้าใจกันไลฟ์สไตล์มันเข้ากันได้ ปรับตัวเข้าหากันได้ และยังให้เกียรติซึ่งกันและกันอยู่ไม่ใช่ว่าฝ่ายหนึ่งถือว่าเอ้ยฉันรู้ดีกว่าคอยไปสั่งคอยไปกะเกณฑ์อีกฝ่ายหนึ่งอันนี้ก็จะเขาเรียกว่าเป็นจุดที่เราพบว่าทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จ
อืมอันนี้สำคัญมาก อืม ครับ อืม
ในเรื่องของเซ็กส์หรือว่าเรื่องที่เกี่ยวกับฮอร์โมนเนี่ยผู้ชายเนี่ยฮอร์โมนผู้ชายเนี่ยผลิตได้ตลอดชีวิต
ครับ
เหมือนบางคนอายุ แปดสิบ ก็ยังสามารถมีลูกได้อยู่เลยนะคะ
ครับ
ในขณะที่ผู้หญิงเนี่ยอาจจะเข้าสู่วัยที่เรียกว่าวัยหมดประจำเดือนหรือวัยทอง
อืม
ซึ่งอาจจะส่งผลได้ แต่ถามว่ามันโอ้โหร้ายแรงรุนแรงถึงขั้นจะทำให้มีปัญหาไหม การแพทย์ปัจจุบันก้าวหน้าไปมากเรามีหลากหลายวิธีที่จะทำให้ความต้องการทางเพศเนี่ยกลับมาปกติ
อืม อืม
แล้วก็มีความสุขทั้งสองคนได้เพราะฉะนั้นสำหรับเรื่องเซ็กเนี่ยหมอว่าก็ไม่ใช่ประเด็น
ครับ อืม
อย่างที่สามก็คือในเรื่องของลูก ก็ต้องเข้าใจก่อนว่าบทบาทหน้าที่ของความเป็นพ่อ
อืม
ครับ
คืออะไร ถามตัวเองก่อนว่าเราพร้อมที่จะรับหน้าที่พ่อไหม เพราะว่ามันไม่ใช่แค่แต่งงาน แล้วก็เป็น status หรือว่าเป็น title ขึ้นมาว่าอ่ะฉันแต่งกับคนนี้คนนี้มีลูกติดแปลว่าคนนี้เป็นลูกเราเลย
อืม
อืม
คำว่าพ่อมันคงไม่ใช่แค่ status แบบนี้แต่ว่ามันคือภาระหน้าที่ของความเป็นพ่อ
อืม
ว่าพร้อมที่จะดูแลเด็กคนหนึ่งเหมือนพ่อคนหนึ่งที่แบบดูแลลูกจริงๆหรือเปล่า
ครับ
อืม
เอาใจใส่สวัสดิการดูแลเขารักเขาหรือเปล่านะคะ
อืมให้ความรักด้วย
แล้วก็สอนเขาหรือเปล่าในเรื่องของวัยเนี่ยเด็กวัยสองขวบเนี่ยเป็นวัยที่จริงๆเด็กผู้ชายก็จะติดกับแม่ถ้าเป็นลูกสาวก็มักจะติดกับคุณพ่อ
ครับ อืม
จนหกขวบไปแล้วคือวัยอนุบาลถึงจะเป็นวัยที่เริ่มหาไอดอล
ครับ
หรือว่าเริ่มมองแบบอย่างของคนที่อยู่ในเพศเดียวกันเพราะฉะนั้นหมอว่าในช่วงวัยสองขวบก็ยังไม่ได้เป็นปัญหาอีกเช่นกันเพราะกว่าจะถึงวัยที่เขามองใครสักคนหนึ่งว่าเป็นแบบอย่างความเป็นพ่อของเขาส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยช่วงหกขวบไปแล้วค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามั่นใจแล้วว่าคนนี้จะเป็นคู่ชีวิตของเราจริงๆก็หมอคิดว่าก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรค่ะ
อื ม ครับ ครับ ครับ
รักคืออะไร